แม่ อิ่มแล้วหรือข้าวกินข้าวอิ่มแล้วหรือ
อิ่มแล้วแต่แต่ก่อนหมู่พุ่น
เต้ <laughs> ง่ายง่องเลยเหรอว่าตีกินกับหยังล่ะ
บักหอยกับปลาแดกบองกับ
ปลาแดกบองกับหน่อไม้กับหอย
อืม
หน่อไม้หวาน
อืม
นี่แนวแซ่บคักคาสามอย่าง
อิ่มแล้วอ่ะ อืม อ่าเออ
อืมสวัสดีค่ะ
ปลากินบ่
กินข้าวค่ะ
จ้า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 
แซ่บแซ่บตำบักหุ่งค่ะ
เอาไปเนี่ย
เช้ากับตำบักหุ่งแลงกับตำบักหุ่ง
เออ
ตามมือบ่เปิด
อืม ทอดซีนทอดหมู
หมูทอดเนื้อทอดค่ะ
ยำบ่แหลก
ลากินบ่
แดกบองเอาได้ เอากินเลยยำยำแข็งได้อันนั้นจังบ่แข็งลูกหมูนะ
บ่แข็งดอกแซ่บอ้าวน้องลามามาสองห่อบ่อิ่มสิลูก
ของ
มากินเลย
เอาเลยกินเลยเผ็ดแต่ว่าตำบักหุ่งเผ็ด
แล้วก็อันนี้นะ
อืมเอานี่สันลูกอ่ะ
อ๋อสิกินทอดเนื้อ
เนี่ย
อืม
อันนี้เหี่ยง
อ่ะ นั่นนี่หมูหมูลูกแตง
หืม
หมูเนี่ยกินได้
หมูทอด
เอาเอาขาวป่ะ
กินโลดบักพริกกินก็ไป
อืม
แซ่บบ่ประพรตำบักหุ่ง
กิน
แซ่บแซ่บ
อืม
อืมกินเลยอืม
ตำมื้อใดก็แซ่บมื้อนั้นประพรก็ได้
กินเวลา
ขาวตัวนี้เอาตัวนี้
เนี่ยทอด
เป็นไงน้องออย
ตำบักหุ่งแซ่บคัก
แบบต้องหันจิ้มแล้ว
อืม
อืมมันสิกง
เอาว่า
อืมกิน อืมรู้จักกินผักกิน
กินกับหมกหุ่งบละ
บักหอยอ้วนอ้วน
อืม
มื้ออื่นยายพรแกงขั่วบักหอย อืม อีสั่งก็ได้อย่าให้เหี่ยเด้อลูกเด้อแต่ได้ตนมันอีสั่ง
เอ๊ะอ้อยเคยกินบ่อ้อยหอยอ่ะ
กินน้อง
เคย
ยกขึ้นมา
ออยก็กินคือกัน
เอานะจิ้มแน่ป้าพร
อ้วนบ่
สิออกอยู่
แก่เพียแม่ออกมาไว้ผม
มีแมงวันตัวหนึ่งกวนอยู่นี่
แม่น โอ้ยเบิ่งน้ำตำบักหุ่ง
โตสักหลัง
ซิกบ่กินจ้ะลูก
ป้ากันกินมาม่าแล้วเด้
ต้มบักหุ่งได้หลายแซ่บ
อืม
อืมบักนี่เป็นกิน ขาอ่อนใจแม่โอ้ยผู้ลางคนก็เคลียร์ขาลอยๆอยู่
อืมก็จ้าจ้า อยากกิน
โอ้ยจะตั้งใต้
อืม
อ้วน
เก่งมาก เอาอีกบ่
อ๋อกิน
อืม
นั่งลูกนั่ง
ผักก็เป็น
กินก็ยังล่ะมาเตอร์
มันก็กินทอด
หมูทอดยำดีๆ
แก่โอ้มื้อนี้มาเตอร์กินข้าว
ยำให้แล้ว
อืมหิวคือใดบ่
สิ้นแข็งแข็งขึ้นมาลูก
กินอีกว่ามิ้ว
กินข้าวบ่ลูก
หมูทอด
หอยยัง
หอยจิ้มหอยต้ม
หอย หอม
อ่ะ มา
ก็เป็นหยังคือพากันถามหาแต่หอยลูกสาวนาเนาะ
มันมักหอย มันมักหอย
เจอกระแดนใจบักหอยคือกัน
ไหน
เด็กน้อยกับหอยมันถือ
หอยจูบลูก
เอาบ่แม่แกหายหอย
กัน
เอาใส่แล้วก็จำ
ไม่บอกหอย
อืมก็ออกก็
จำบักหุ่ง
ข้าวบักลากินแล้วมันบ่ กินแล้วอิ่มแล้วจ้ะลูก
เอาหอยมาทางหลัง
อืมเอาหอยมาทั้งหลาดู
อ๋อ
ให้แม่ยายจิ้มให้
เราหน่อยจิ้มน้ำกับบักฮุง
อืม
ยายจะกินน้ำเจ๋อ
อืม
แม่น
<laughs>
ยายเสียง
เป็นตั้งไหน
มันคือหยังอ่ะที่มันอยู่ในหอยแล้วมันเป็นเม็ดน้อยๆ
อ๋อ
อ๋อลูกมัน
ไข่มัน
ไข่มัน
เดี๋ยวแม่เอาออกให้บัดเนี่ย
ลูกน้อยมั้ง
ไข่มันด้วย
อืม
อันนี้บ่มีหรอกแต่ตอนเรากินเองมันคือมี
อืมมันเป็นบางโต
แล้วแต่โตมันแล้วแต่หน่วยมัน
ก็ต้องดึงออกหาง
เออน้ำน้ำอะไรใส่ไปเก็บน้ำแล้ว
มันบ่ขมด้วยเหรอ
นี่เด้นี่เด้แม่เอามาไว้นี่
มันตีบ่กิน
เออบ่ขมด้วยเหรอ
แม่บ่ทันหิว
ไม่กินแล้วต้องอ้วนไอ้บ่หรอก
แม่ต้อง
แม่เคยกิน
แม่ต้องรอบคำก็นี่
กินยัง
กลางคืน
เด็กก็นี่อืม
แม่ว่าหิวตอนนี้ตอนค่ำมันสิหิว
กินเลย อืมนั่ง อืม
อ้าวเราบ่กินก็หมูทอดแล้ว
อืม
อืมเอาไว้นี่ไอ้ซิกิน
มาเดียวหอย
เผ็ดบ่ เอาหอยติ
เฮ็ดได้แต่หมะฮุ่งอะมิว
เอาหอยแม่จิ้มให้มะ เมื่อสิจิ้มเอง
เองได้บ่
จิ้มเองไปจิ้มเอาไปจิ้มเองไปทั้งแม่อ่อยเลยลูกไป
อยากกินเองมาพี่ลูก
อ่ะ
จิ้มเองอะฮัดจิ้มเองง่ายแล้ว
อืมเอามันจิ้มใส่นี่
ก็ต้องไปป้อนอืม
อ๋อ
อืม
ก็อีก
อืมนั่นล่ะเอานี่เอาให้มันนี่จิ้มไว้เนี่ยอันนึงแล้ว
ย่างลูก
กินเลย
เรากินเขาก็มัน
อันนี้ใส่เปลือกมันเด้อลูก
กับหยัง กับซีนเตเออเอาเลยลูก
ตัวนี้ก็บ่มี
ซีนหมูเต
ครับ
ก็พอนถึงบ่ล่ะเยอะ
อย่างบ่มี
อืมถึงถึง
ซีนหมูซีนเอาลูกอ่ะ
มันกินน้อยๆ
อ่ะถือจะพึ่งไปจับจะไปสนใจ
ค่ะ
ปลาพอนกินจะสม
โทษ
หากินก็ลูกแก้
หัว
จะพึ่งไปสนใจโทรศัพท์
ฟ้าเป็นโทรศัพท์เออ
เนี่ย
แม่สอนไปว่าหัน
แม่ขวัญพ่อออดบอกว่างใดผัดแม่ผัดแม่อ่อยเบิ้งคือว่า
เอ้ยไม่ต้อง
เนี่ยอันเม็ดน้อยๆแบบนี้
แม่สอนไปว่าหันเวลา
อืมไม่ต้องกินเอาทิ้ง
อืมไม่ต้องเอาลูก
กินข้าวบ่ต้องเบิ่งโทรศัพท์ลูก
อืม
อืม
มันคือหยัง
วุ่นวี่วุ่นวายจ้ะพี่น้อง
ลูกมัน
<laughs> โอนอวดซ้อสนามตกและย้ำแรงมากก็ได้
ลูกมัน
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ลูกมันลูก
เออแม่ลูกมันนี่แหละ
เพราะไม่หยังดอกมิแต่กินข้าวกินน้ำสนเสเอาละเว้งกัน
แม่ลูก
แซ่บค่ะ
แล้วมันเก็บไว้หยัง
โอเค
มันก็เอาไปออกลูกจ้อแม่แพ้
มาสอบประพรสอนยายพรระบาดนะมาสเตอร์
แพ้ลูกอีกอ่ะ